โอ้โห
โอ้ยนี่ยิงมาพองจัดตุดจีนนี่เลยที่ยิงประทัดเลยนะ
ผมเป็นทีมวิสัยพี่มองไงประทัดเนี่ย
นี่เราอยู่ในเกมไรไนท์
เราอยู่ในเกม Hero of New Earth ง่ายๆคือฮอนครับฮอน
ฮอนนี้ที่มันมีรสมะนาวผสมน้ำผึ้งไหม
กูว่าแล้วมันต้องมีคนเล่นจนได้เลยเนี่ย
เอาแล้วเพราะอะไรวันนี้เรามาเล่นฮอนกัน
แม่งมีคนโดนแบนนิสัยไม่ดี
โดนไปกี่วันนะ
เซเว่นเอ้ยพาราแลกนี่มันทำอะไรได้วะรู้ทุกตัวเลยเว้นพาราแลก
ครั้งแรกเหรอพี่ทำใจไม่รักเธอ
โอ้ย
ไปช่วยดิไปช่วยโอ้โหยังไงเนี่ยทีมหน่อย
โดนลัด
เฮ้ยเอาอ่ะได้เล่นกับบอลยังตาย
เล่นกับบอล
อันนี้เราเล่นกับบอลเหรอ
เปล่าพี่ไหนเนี่ยบอลเอง
เคลียร์ก่อนอันนี้ไม่บอลนะ
โอเคโอเค
ทำนกหน่อย
อัพแล้วอัพแล้วเมื่อกี้นกบินแล้ว
โอเคก่อนจะเป็นนกนี่เป็นดักแด้มาก่อนใช่ไหม
มันก็เป็นไข่ก่อนดินกอ่ะ
ไม่ครับโว้ย
เฮ้ยข้างบนเนี่ยเอาเลยดิพร้อมมาแล้วบนดิ
ล่างหายเลย
มันดิ
อะไรอ่ะ
เอา ตามโอ้โหตันวะ
ไม่กลับยัง
Yielding. Three kills already?
โอ้โหโดน
อะไร
ตังอยู่ครบ
อ้าว
พี่
วิ่งกลับบ้านดีกว่า
เหมือนจะรอด
โดนดูอุปกรณ์ลำอ่ะ
บวกกลางบวกโดนแล้วรอนอ
รอนอรอนอคืออะไร
รอนอไปไหนน่ะ
รอนอ
อุ้ยบ้านี่ตีโคตรไวเลยข้างบนอ่ะตัวอะไรวะ
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวไหน
Master of Arms
ที่ถือลำพูที่ถือไอ้อะไรแจกันอ่ะ
แจกันอะไร
เหี้ยถึงจะกันวะ
ตาย
อะไรของ skill เหี้ยอะไรแต่ละคนเนี่ยเวียนหัว
ทำใจให้ชินพี่ความรักไม่แน่นอน
เกี่ยวอะไรกับฮอน
ความรักไม่แน่นอนอย่าลืมเหล็กมวลเบาของเจ๊จู
เจ๊จูเอาเฮ้ยกูหนี
มึงอยู่ตรงไหนก็เอาตรงนั้นแหละ
Attack! The Legion has destroyed our
เรานี่ว่าทำบุญ
เร็วเนาะโอ้ยช่วยด้วยฮุกดิฮุกดิ
สุดยอด ยังไง
ไม่ตุ้มรัดอย่างเดียวเหรอ
เอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ย hardcore แล้วว่ะ
เฮ้ยนอกจากคุกไม่โดนแล้วยังจะทำหาอะไรไม่ได้อีก
ฟินเร็วฟินฟิน
เอาว่ะ
ไอ้บ้า
ไอ้สัตว์เอ้ย